โซเลยนะใหม่
สบายดีทุกคนเนาะโอ้มื้อนี้ถือว่ามีแขกรับเชิญมาได้นี่ทุกคนมา
ๆบ่บ่ได้รับเชิญติ <laughs> กูมาหามาจูดเอาไกลๆนี่
<laughs> เออ ทุกคนเดี๋ยวคำแซงมาหลินน้ำผมมาอีกแล้วทุกคน
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีเด้อ
เออ เดี๋ยวมาจะมากับไพ่มันนี่ฮะ
นี่เด้ มี น้องสาว
อ่าน้องสาวอีกแล้วทุกคน
เออ แล้วก็ร้านร้านซ้ายร้านสาวแล้วก็ร้านสาวแล้วก็เอื้อย
เออ เอื้อยเนาะทุกคนเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ด
เอ อ
YouTube คือกันนะทุกคน
เออสาวนางสาวนาง
เอออันชื่อช่อง YouTube จะได้
สาวนางน้องลูกจันทร์
เออสาวนางอันสาวนางกับ
น้องรัฐใจกินน้ำเด้อพี่น้อง
ร้านน้อยเนาะ นี่แหละทุกคน
มาลุยมาเนี่ยมาลุยเฮือนเสี่ยวมากินกินอ่าหมากลำไยแล้วก็
เออ
ข้าวโพดสาลี่
หาโอกาสได้ยากได้ทุกคนเที่ยวคำแสงสิได้ออกมาดินทางนอกนี่เนาะ
อืมเฮ้ย เพราะว่าแล้วให้แล้วหน้านะก็เลยพากันออกมาดินแน่
โดนๆเออ วันนี้
อีกบ่โดนดอกอีกสี่ห้ามื้อก็สิมาหามึงอีก
เป็นไงไปใช้
มากินอยู่นี่แล้วผากท้อง
โอ้ เออสบาย สบายอยู่แล้ว
เดี๋ยวติดดีสลัดเดี๋ยวนะ
ทางนี้มักกระโพดมักสาลี่ลายเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิ
สบายดีป่ะ
ไปติดตาม ในคลิปคำแสงหมดแล้วเนาะทุกคนสิพา
สบายดีกว่าพี่ได้ไหม
สิพาเสี่ยวคำแสงไป
จ้า
เก็บหมักกระโพดเนาะ
สบายดีป่ะ
เออ
เอาเอารถตอกๆบ่ไป
แล้วแต่
รถตอกๆก็ไปก็ได้
รถ รถอันนี้มันบ่เป็นเขาติ เขาบ่ได้ติเนาะ
ทางดินแดงนะฮะแต่ว่า
เออเดี๋ยวทาเบิ่งเนาะก็ไว้สิพาเฮาไปบุป่าข้าวโพด
เบิดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้กินข้าวก่อนเชียวกองทัพมันต้องเดินโดยท้องเด้เชียว
อืม คือไปกินหนังยานี่อ้าย
อ่ากินพอเป็นวิธีเด้แบบคือว่าคาร่ำได้
เออ
พิธีได้ เอา เอาเอ้ยกินข้าว
นี่ มีสมผักเสียน
เอ้ยสมปกะสมปกสู้
สู้
ออมตีนไก่นี่ล่ะ
ออมไก่ออมไก่ได้นี่ทุกคนไก่มันดื้อไล่ก็เลยว่าเอาไปคอนวีใส่แล้วมันก็สักไงไงไง
เออออมไก่
ออมอยู่นะ
เขาบ่ได้สิจะไปสั่ง
บ่ป้ามันลิ้นอยู่นี่ก็ได้บ่เป็นหยังหรอก
ฮะ มันบ่ได้
เบิดเดือนนี้แล้วเบิดวันที่สามสิบ
ใช่ละ สามสิบ
เจ้าก็ต่อเลย
น้ำกินกันนี่แหละ
โอ้แสดงว่าเบิดในเดือนนี้ก็ต่อเลย
ไปเห็ดโหลดเพิ่นได้เอาไปนำ
บ่มีพายุหรือบ่ตอนนี้
เอาลงไป
เอาลงไป
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวบัดนี้
ถ่ายคลิป ถ่ายเลยบ่เห็น
กินข้าวเพลนะทุกคน
มาพี่น้อง
เออ อาหารมันก็
เขาเพลง
เอา
บ่มีหยังหลายดอกเนาะทุกคนมีแต่ ซุปหน่อไม้เออ <laughs> ออมไก่แล้วก็
ออมไก่
สุกเสียน
เอ่อซุปซุปผักกาด
สมสมสมประกาศ
แม่แม่คั่นเองนะนี่
กินบ่คนหน่อยค่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว
ใส่ผักบักอึนำทุกคนอาหารบ้านเฮา
จะแบบอือ
ชิมเบิ่งดู
อือปลูกเองนะคะเราปลูก
สั่นบ่
ฮะ
นี่
อึ
บ่ มาอื้อโอเมนวัน
มือมืออยู่ว่ามันบอกมันบอก
แซ่บเพราะว่าเนื้อมันหัน
แซ่บพี่น้อง
ชิมดู
แซ่บมันมันอยู่บ่
คำไว้กับบ่ทันได้กินข้าวได้ทุกคนมากินอยู่นี่เด้อได้บัดนี้ ส่วนบ่ได้บ่ได้สู่มาบ่ได้เฮือนแม่เนาะทุกคนเนาะ
กินจะได้เป็น
เอ้ย
โดนๆเถื่อไปอยู่นำเมียเด้คำไว้แม่แม่
เวียกเวียกเวียกไล่บ่
ไส
เวียกไล่บ่
เวียกเวียกหลายเนาะทุกคนเวียกนอนน่ะนะ
เรียกนอน
มีเราหนึ่งเขาเป่าไพ่แล้วแต่เด็กกินเห็ดยาก
อย่าบอกเท
เศร้าแล้วเดี๋ยวนี้ เศร้าแล้วเดี๋ยวนี้ป่ามาแล้วเศร้าแล้วบ่ได้เห็นแล้ว
ยังเฮ็ดคือเก่าหั่นแหละทุกคน ต้องหนึ่งเขาล้างถ้วยคือเก่า แจกงาน ป้าบ่ได้จักดิ
พอไม่เท่าหักไม่เท่าลงเนาะ
ว่าแบบอันนั้นแน่เห็นนอนในคลิปนะ ผู้หญิงก็อยู่นี่แหละผู้ชายก็อยู่นี่แหละ
อยู่คนเดียว
ผสมบทบ่ผู้ดีกิน
อ่านเองนะ
ระหว่างเลือกขอเป็น
แม่แล้วค่ะ
กระเพาะกระเพาะเออ
โรคกระเพาะเขาก็นี่
อืมคอยมือนั่นให้จะกินอีหยังกินสมซื่อๆก็เจ็บกระเพาะบางเทื่อ
ว่าจะพาไป ตัดชุงอันนี้ แล้วก็เอา
โอ้
เอาไก่ไปย่างอยู่หั่น
เพื่อน เพื่อนนะ ใกล้มือได้
เพราะอยู่บ่อนเฮาไปอาบอันนี้
ใกล้มือได้
มื้อนี้นะ
ต้องเว้นนี่
อืม
หน้าไปเลย มีผู้ที่ท่านหรือบอกเขามันท่านก็ไปกับบ่ท่านก็ ไปโอกาสนะ
เป็นบ่ายสองโมงแล้วบ่เนี่ย
โอ้แสดงว่ายัง ยังสิเมื่อ
แม่ เมื่อใช่นี่
เขาเพื่อนอยู่ปากเซอยู่
ปักเสก
บ่นะ
มาจ้าวัน
ตอนนี้พวกเรายัง
โอ้
ได้อย่างไรก็
ปรึกษากันอยู่ทุกคน
เออ
เฮาสิตั้งอันอิหยังเอ่ย ตั้งอิหยังรวมตัวนะ
ทางแกง
เดือนละล้าน
บ่
เข้าแกงเรา
ถ้าปีหนึ่งนี่เท่าไรปีหนึ่งเท่าไรล่ะให้เช่า
เฮาสิเช่าเฮือนนะนะทุกคนเฮาสิเช่าห้องอยู่นะทุกคน
ปีหนึ่งเท่าไร
แปลว่าหมู่คู่ คำแสงคำสี
ของน่ะญี่ปุ่นก็มี
คำไว้นี่
ข้างล่างย่างไป
อยากเช่าอยากเช่าห้องอยู่นะทุกคนอยู่ปากเซ
บ่มีอยู่หั่น ใครสิเขาที่เขาบ่
พอได้
พี่ไม่เข้าห้องเลย
แบบว่า
พอได้
ปุ๊บพี่
แบบ
รวมตัว
อะไรมาพี่
ว่าปรึกปรึกษากันอ่ะนะ
เออ
สิมาเช่าเฮือนอยู่นำกันเนาะ
เป็นแบบผู้ที่เพื่อนยูทูบเบอร์ด้วย
พอ
เออ
เออ
อยากเห็นแบบว่าสตูดิโอเลยนะบอกง่ายๆเนาะ
คำชี้นะได้มันต้องเข้านำเฮาอยู่แล้วถ้ามันมา
เออ ทำไมกัน ยังปรึกษากันอยู่กับคำแสงนะว่างบประมาณนี่เงินเดือนเท่านี้มันสิสามารถเช่าได้บ่นะทุกคน ถ้าว่ารวมโตกันนี่ก็
เออเช่าพ่อพ่อพ่อได้เช่ากันว่าสองคนนี่ก็บ่รอดเด้อเว้ย
ก็สิ เออก็สิ ก็สิม่วนอยู่นะทุกคนเนาะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณประมาณ สามพัน เนาะ
เออ
ประมาณ สามพัน นี่แหละรวมน้ำไผ
สาม สามพันบาทเนาะ
อืม สามพัน บาท
แล้วบ่แม่นเช่าห้องเด้ทุกคนเช่าเฮือนเฮือนโต
เพื่อนที่ไกล
ส่วนตัวไม่เท่าคำแซงเด้พี่น้อง
เฮือนที่เฮือนที่แม่แม่ไก่แม่ของน้องรัฐเนาะทุกคน เพิ่นเช่า
เงินอยู่ พออยู่กะ
เช่า
จักมือมือบางเทื่อไปก็มีบ่ได้
แล้วก็แล้วก็ยายสิรินี่ก็
กระแจ
บ่ทันได้จบ
เดี๋ยวเสียกระแจให้
ยังยังสองเดือนยายสิริ
เออ พอดีแหละไปก็ไอ้ไปหั่นแหละ เอาคือบ่ไปล่ะ คนเดียวก็อยากแล้วเว้ย เนี่ยบ่อยู่บ่นอนก็มีบ่
เอ้า
มีเบิดเบิดหอยซีเนาะ
นี่นะ เขาบอกถึงมาแล้วเสือ
อยู่ก็อยู่เว้ย
เสืออันสบายของมึงเอียนะเอียนะเอียนะ
บ่มีเนาะ
บ่ได้มีหยังกันกับเมียเด้อทุกคนคลำ
มันใหม่มันยังใหม่มันบ่ได้ดังดอก
บ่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 
นี่เนาะเอื้อย
มันจอยลงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ขายมื้อนึงกินเขาวกินบ่ได้นอนบ่หลับเลย
ไข่ไข่
ให้รถรุ่น
น้องรัดบ่
ไอ้รุ่น
เออเฉพาะวันนาอยากลงในจักหน่อย
เออ
ไข่
คอยนี้กินเลย
เบิ่งดำหน้านี่นานว่าเป็นเจ้า
ชิวขึ้นเนาะ
บริษัทยังอาบตรงข้างหน้าน้ำนองต้นตุ่มต้นตุ่ม
โอ้
มาแล้วครับ
คิ้วขึ้น
ดำอะไรใดแต่ก็ชิ
เขียว
อืม
วขึ้นได้ดัง
เขียวขึ้นเลย
อ้าวเหมือนต่างประเทศเขาหมักดำๆบ่
บ่ให้เรา มาพี่ละก็อย่าไปส่งมาพี่
ไปไหนเขาห้องน้ำบ่
เข้าห้องน้ำเลยบ่ห้า
มา
นี่นะนี่
เลย คนอยู่
ย่างเข้าไปนี่
พี่
เข้าไปเขาอยู่ห้องเมื่อกี้นี่ก็ได้นี่
ก็อย่าไปส่งมา มา
เลี้ยงเพื่อนหรอ เด้อ
มามามาพี่ เลยถึงจะนอน
เข้าไปในห้องมีคนอยู่น่ะ
คันว่าคันว่าเชียวบ่ได้เมื่อง่ายนี่ คำไว้ก็สิพาเพิ่นไปไปลินพุ่นแหล้วเนาะทุกคนไปบอนมันบอนมันมันม่วนบอนมันสงบบอนมีน้ำมีหยังหั้นนะ
เนาะ
สงบเพราะว่ามีหนัง
บอนมันอยู่ป่าพุ่นแหล้วอยู่ธรรมชาตินะว่าง่ายอยู่ธรรมชาติเลยทุกคน
ธรรมชาติ แต่ว่าอยู่วัน
น้ำตกเนาะ
เออแบบว่า
สงบ
บรรยากาศธรรมชาตินะนะ
ไปตั้งแคมปิ้งเนาะ
เอาไก่ตัวอย่าง
แน่นอน อยู่จะสองหมื่นเนาะ
เสียสละติเสียสละเวลามา
เออ
เมื่อมาเมื่อนาก่อน ถ้าร้านมานำยำ
ไปตลาดบ่เป็นอ้าวหรอกจ้ะ
ไปคุบกัน ก็อันคลิปนี้ก็จักหมื่นวิวเนาะเอาสิมา
หาทันใด
อีหลีคันใดคันใดหมื่นวิวฮะเฮาสิมาเจอกันเลยสิมาอ่า แคมปิ้งเนาะ
แคมปิ้ง เอา
กินไก่กินปลากินหยังก็ว่ากันไป
พอดีแล้วคำซีมานี่ทุกคนบางทีคำคำซีชิมาลินนำคำไว้ก็มีนะทุกคน บริโทบริโทหาคำซีไป
เดือน เดือนละล้านคันนอกคันสามคนบางทีคนละสามแสนสี่แสนกว่าเนาะ
ตอนนี้ยังฝึก
น้ำไฟก็ตั้งบ่เดือนเท่าไหร่น้ำไฟ
ใช่ใช่
บ่ใครบ่
อยู่กับบ่ได้ดอก
คันว่าอยู่ไล่ๆกัน
แม่
ว่าแม่ได้เอาตู้เย็นออกเลย
แม่ สะหน่อยมาหา
ไปใช้ เมื่อเซ่
มาเสียอีกแล้วไปเบิ่งบ่ขึ้นบ่ โอ้ โอ้แม่แน่เนาะมีแต่แม่ได้ไปเบิ่ง เอาไปช่องสามเทื่อแล้วไปจัก
สิเมื่อเซ่ เมื่อสิอะไรมากินเนี่ย
คือหยังก็สิมา
คำบ่
ไว้นะคะ
ทำแล้วสิ
ยัง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่าดื้อเด้อคนตีเด้อ
เฮ็ดไลฟ์สด
นี่ทุกคนเนาะเฮาก็จะได้เกี่ยมไป ไปใช่เชียว
ปลาข้าวโพด
ป่ากระโพดเนาะทุกคนไปบุป่าไปพาพาเชียร์ไปบุป่าเมื่อวานนี้ก็ไปเนาะทุกคนคำไว้นะมื้อนี้ก็ไปอีกทุกคนไป
ฝากคำแจ้งไว้อ่าเกมมาข้าวโพดมาซะดีเนาะ
เออ
บ่ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ไป
ได้ได้อยู่ดอกได้มากมากมันแก่ในตัวเขาเสียแนวในทุกคน
เสียเมื่อเฮ็ดแนว
เออ ไปทุกคนไปเอากระสอบไปข้างในได้
ไปเนาะ
นี่เกือบคำไว้ทุกคน
นี่คือพูด โซน
ถ้ามึงค้ามเขามักใส่แบบอันนั้นนะ คอนเวิร์ตสินะ เออ ไปทุกคนไป ขี่แคมรี่ผู้ใดทุกคนไปเก็บหมากกระโพดธรรมดาในใช้ หมักบ้าน ต่อ เพราะว่าเฮาสิขึ้นเฮาสิขึ้นอยู่นี่เลยบ่ได้เนาะทุกคนเพราะมันสิคงอยู่หั่นเนาะทุกคนเนาะรถเครื่องแซงนี่ เออมันต่ำเด้ เอาสิได้ออก เริ่มเสือ เฮาก็มีแต่สิได้พาเสี่ยวไปเก็บหมากกระโพดก่อนเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่า คำไว้ก็สิได้มาจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อได้ทุกคนเด้อ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำไว้ในเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนี่เฮายายสิริยังไปซื้อเครื่องมาอยู่เนาะทุกคนว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่กินเนาะเมนูต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ไปติดตาม ไปติดตาม อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ